สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนกรกฎาคม สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะกุมลัคนาส่งผลให้ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีญาณพิเศษถ้ามีเหตุการณ์ทั้งดีและร้ายบังเกิดขึ้น จะมีนิมิตให้รู้ล่วงหน้าและสามารถรับมือสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเจ้าชะตายังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดหรือได้รับทรัพย์สินเงินทองจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆอีกทั้งตลอดเดือนนี้ดาวมฤตยูเจ้าเรือนกัมมะกุมลัคนาส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยหรืองานที่เกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับเช่นงานที่เกี่ยวกับด้านดาราศาสตร์หรือโหราศาสตร์สำหรับช่วงนี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวราหูเจ้าเรือนกัมมะโคจรสถิตภพลาภะ อีกทั้งดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะโยกลัคนาส่งผลดีด้านการเงินด้านการงานด้านคู่ครองความรักและด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับอุปสรรคและปัญหาอาจจะมีเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยและเจ้าชะตาจะใช้ความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเองแก้ไขปัญหาต่างๆให้สำเร็จลุล่วงและผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพุธ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพสหัชชะ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ช่วงนี้การลงทุนธุรกิจการเงินถ้าได้ร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องและหุ้นส่วนหลายๆคน มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จด้านการหาเงินเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการหมุนเงิน รายได้จากการเป็นนายทุนด้านการเงิน รายได้จากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นตัวแทนนายหน้าและรายได้จากการค้าขายทุกชนิด อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการเดินทางระยะไกลๆสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมลงทุนธุรกิจด้านการเงินร่วมกัน สำหรับการเสี่ยงโชคด้านการเงินถ้าได้ลงทุนเสี่ยงโชคในระยะนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จดังหวัง สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้จะลงทุนธุรกิจหรือทำธุรกรรมใดๆด้านการเงินจะเซ็นชื่อลงเอกสารหรือข้อผูกพันใดๆควรพิจารณาอย่างรอบคอบอย่าหลงคำพูดของหุ้นส่วนเพศตรงข้ามและผู้ที่อยู่รอบข้างให้มากนักความเสียหายด้านการเงินอาจจะเกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการเงิน โคจรสถิตภพสหัสชะโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่ปราดบัณฑิตและดาวพุธดาวแห่งการเงินโยกกับดาวมฤตยูเป็นคู่เพ้อฝันมองการไกล อีกทั้งดาวพุธยังตรีโกณกับดาวราหูเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบหกกรกฎาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่พูดจาดีมีเสน่ห์เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ทำให้ธุรกิจด้านการเงินที่มาจากด้านการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด โอกาสที่จะจับเงินก้อนใหญ่มักจะมีอยู่อย่างไม่คาดคิด อีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิด อีกทั้งเจ้าชะตายังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินจากหุ้นส่วนและคู่สัญญาเก่าๆสำหรับธุรกิจด้านการเงินที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และดาวพุธอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนอลิและเจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่อสีติธาตุคู่เสน่ห์และดาวพุธโยกกับดาวพฤหัสดาวอังคารและดาวมฤตยูและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวราหู ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพลาภะ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมช่วงนี้ด้านการงานของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรเป็นอย่างมากอีกทั้งมักมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง ช่วงนี้เครดิตและบารมีด้านการงานของเจ้าชะตาจะมีเป็นอย่างมากเป็นที่นิยมเชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ส่งผลให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินเช่นการติดต่อเป็นตัวแทนนายหน้าการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินและอาชีพการค้าขายทุกชนิดจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบเจ้าชะตามักจะมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอ ส่งผลให้มีรายได้ด้านการงานเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นเจ้าชะตาควรควบคุมการบริหารงานให้ดี ควรระมัดระวังอย่าให้ผู้ใหญ่หุ้นส่วนและเพศตรงข้ามบางคนเข้ามาวุ่นวายด้านการบริหารให้มากนักอาจส่งผลเสียหายให้แก่เครดิตชื่อเสียงด้านการงานและอาจจะต้องสูญเสียรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่เศรษฐกิจคู่ค้าขายและดาวราหูดาวแห่งการงานตรีโกณกับดาวพุธเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์อีกทั้งดาวราหูยังโยกกับดาวเกตและโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบหกกรกฎาคมช่วงนี้ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรและดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค ส่งผลให้ด้านการงานระยะนี้อยู่ในสภาวะที่เจริญก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิม อีกทั้งเจ้าชะตายังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูง ที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดในธุรกิจด้านการงานที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับช่วงนี้ธุรกิจด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจด้านการงานใดๆมักมีโชคประสบผลสำเร็จดังความคาดหมายอยู่เสมอๆสำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินและการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆก็ยังคงส่งผลดีอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนกรกฎาคม สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านการงานก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆดังที่กล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวอังคารโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ซึ่งส่งผลดีให้แก่ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก สำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ากรกฎาคมโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่สมพล ส่งผลให้ดาวแห่งความรักช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนโสดมีโอกาสได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีความรักแท้ซื่อสัตย์และจริงใจเป็นผู้ที่มีฐานะความเป็นอยู่ดีทั้งด้านการเงินและด้านการงานอาจเป็นผู้ที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือหามาให้ หรืออาจจะเป็นผู้ที่เคยสนิทสนมกันมาก่อนหรือเป็นผู้ที่มีเชื้อสายเดียวกัน สำหรับการได้พบเจอและสานสัมพันธ์ด้านความรักอาจจะต้องมีอุปสรรคและใช้ความพยายามอยู่บ้างแต่ก็จะได้มาเป็นคู่ร่วมชีวิตดังหวังสำหรับข้อควรระมัดระวังในการเลือกสรรผู้ที่คิดจะนำมาเป็นผู้ร่วมชีวิตรักช่วงนี้จะมีผู้มาสนใจเจ้าชะตาอยู่อย่างมากหน้าหลายตาซึ่งส่วนใหญ่มักจะหวังผลประโยชน์ด้านทรัพย์สินเงินทองต่อเจ้าชะตาแทบทั้งสิ้นดังนั้นผู้ที่จะเป็นคู่แท้ต้องเป็นผู้ที่มีฐานะการเงินดีมักจะคอยช่วยเหลือและนำสิ่งดีๆมาให้เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอๆโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันเป็นอย่างมากอีกทั้งยังมีความสัมพันธ์ด้านความรักเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม การลงทุนธุรกิจการงานหรือทำงานร่วมกันในช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้ชีวิตรักอาจจะต้องห่างเหินกันอยู่บ้างเพราะต่างคนต่างมีหน้าที่การงานที่ต้องคอยรับผิดชอบอาจจะต้องแยกย้ายกันไปทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมอีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พากันไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในรูปแบบของการดูงานไปด้วยติดต่อธุรกิจด้านการงานไปด้วยและท่องเที่ยวไปด้วย ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี วันที่เก้ากรกฎาคมดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและวันที่สิบสามกรกฎาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีพฤษภส่งผลให้ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักอีกครั้ง ช่วงนี้ผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่พูดจาดีมีเสน่ห์เป็นผู้ที่มีความรักซื่อสัตย์และจริงใจ ได้พบเจอกันในงานสังคมงานพบปะสังสรรค์โดยเพื่อนฝูงและมิตรสหายแนะนำให้ได้รู้จักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีอายุอยู่ในวัยไล่เลี่ยกันหรืออ่อนวัยกว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถดีด้านใดด้านหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจน เช่นมีความสามารถทางด้านการเป็นนักกีฬาเป็นศิลปินนักแสดงนักร้องหรือนักดนตรีเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีที่เข้ากับเจ้าชะตาได้เป็นอย่างดี แต่งงานแล้วชีวิตรักจะมีความสุขสดชื่นและอยู่ด้วยกันไปจนตลอดรอดฝั่งสำหรับอุปสรรคและปัญหาสำหรับคนโสดพอมีอยู่บ้างช่วงนี้ผู้ที่คิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตมีให้เลือกอยู่มากหน้าหลายตา ดังนั้นควรพิจารณาดูให้ดี ว่าผู้ที่ได้พบเป็นผู้ที่มีสถานะของความเป็นโสดไม่มีผู้ใดมาติดพันเป็นผู้ที่ผ่านการสมรสมาแล้วหรือไม่ถ้าผ่านการสมรสมาแล้วอย่าร้างกับคู่สมรสและตัดสัมพันธ์กันเด็ดขาดหรือยัง ค้นหาข้อมูลให้ดีอย่าให้เกิดปัญหาขึ้นได้ในภายหลัง สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักก็ยังมั่นคงถาวรซื่อสัตย์จริงใจและใช้ชีวิตรักอย่างราบรื่นตามปกติ ช่วงนี้ธุรกิจการงานต่างๆที่เคยได้ร่วมลงมือกันจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งโชคลาภด้านความรักก็มักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอ คราใดที่มีปัญหาด้านความรักเกิดขึ้นก็มักจะมีผู้ที่อยู่รอบข้างคอยช่วยเหลือไกล่เกลี่ยให้อยู่อย่างตลอดสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักก็พอมีอยู่บ้าง เหตุเพราะช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักมีความมุมานะด้านการงานเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านความรักดูจะจืดจางห่างเหินกันอยู่บ้างเพราะแต่ละคนต่างต้องคอยเอาอกเอาใจผู้อื่นเพราะหวังผลประโยชน์ด้านธุรกิจการงานมากกว่าคู่ของตน ดังนั้นช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักต่างก็อยากจะให้คู่ของตนมาเอาอกเอาใจตนดังนั้นควรหันหน้าเข้าหากันปรึกษาหารือกันให้ดีให้อภัยและให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่าให้อำนาจเงินอยู่เหนือกว่าความรัก อีกทั้งควรให้เวลาด้านความรักให้เพิ่มมากขึ้นและเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักให้มากขึ้นกว่าเดิมชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนามีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคม ระยะนี้โชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานมักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอ ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจการงานด้านใด ก็มักจะโชคดีมีแนวโน้มและทิศทางที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้า ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบส่งผลให้เกิดโชคใหญ่ที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งช่วงนี้การลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงินถ้ามีโอกาสได้ลงทุนก็จะมีโชคได้รับรายได้และผลประโยชน์เป็นเงินก้อนใหญ่ดังหวัง ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนเจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านธุรกิจต่างๆที่มาจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมหุ้นลงทุนธุรกิจร่วมกันอีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคลาภด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาจากการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจต่างๆและโชคลาภที่เกิดจากการเดินทางระยะใกล้ๆสำหรับโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็มักจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างตลอด ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนกัมมะและกุมลัคนา และดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวราหูเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจอีกทั้งดาวพฤหัสยังโยกกับดาวพุธที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิตและจตุโกณกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบหกกรกฎาคมช่วงนี้ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีพฤษภ อีกทั้งดาวศุกร์และดาวอาทิตย์โคจรสถิตภพสหัชชะส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่พูดจาดีมีเสน่ห์เป็นที่นิยมชมชอบของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ส่งผลให้ธุรกิจที่เกิดจากการติดต่อเจรจาคบหาสมาคม ด้านธุรกิจต่างๆทั้งด้านการเงินและด้านการงานกับคนหมู่มากมักจะมีโชคประสบผลสำเร็จและดำเนินไปอย่างราบรื่นทำให้มีโชคใหญ่ที่มาจากด้านนี้เกิดขึ้นอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับช่วงนี้ถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนในธุรกิจต่างๆกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามมีโอกาสที่จะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงอีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินและด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนกรกฎาคม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนาอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตรเป็นคู่สมพล และดาวพฤหัสโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่มิตรและดาวพฤหัสโยกกับดาวพุธเป็นคู่ปราดบัณฑิตอีกทั้งดาวพฤหัสโยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ อีกทั้งดาวพฤหัสยังโยกกับดาวราหูเจ้าเรือนกัมมะจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศใต้ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้แถบจันทบุรี สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลาง แล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางออกจากบ้านเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภคือ เลขหกเลขประจำตัวตน เลขสี่เลขแห่งการเงิน เลขแปดเลขแห่งการงานเลขห้าเลขแห่งโชคลาภเลขเจ็ดเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขแปดเลขแห่งการงานปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขสี่เลขแห่งการเงินปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขเจ็ดเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกเลขห้าเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ครับจะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ